สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานครับ วันนี้ผมกลับมาพร้อมกับ Mojito Horsebit Loafer จากแบรนด์ Mango Mojito ครับ ตัวกล่องของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นสีเขียว สกรีนโลโก้ Mango Mojito สีทองแบบนี้ครับ ด้านในนะครับจะมีถุงผ้าจาก เอส ซี Grand แบบนี้นะครับ ความพิเศษของถุงผ้านี้นะครับ ก็คือทำมาจากวัตถุดิบรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรองเท้ากันเลยครับ สำหรับตัวรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรองเท้าหนังที่ต่อยอดมาจากโมเดล Car shoes เดิมนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ตัวหนังเนี่ยเท่าที่ได้สัมผัสดูก็คือ รู้สึกได้เลยนะครับว่านิ่มมากๆ แล้วก็การตัดเย็บต่างๆนะครับ ดูพรีเมียมมากๆเลย สำหรับตัวพื้นรองเท้านะครับ ก็ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น car shoe อยู่นะครับ ก็คือจะมีปุ่มดอกยางแบบนี้นะครับ ยาวไปจนถึงบริเวณส้นเท้าเลย เพื่อช่วยในการยึดเกาะเวลาเราขับรถนั่นเองครับ มาดูความพิเศษของรุ่นนี้กันครับ ก็คือ detail ด้านหน้าที่มีการเพิ่มลูกเล่น Horsebit เข้าไปนะครับ เป็นโลหะสีเงินแบบนี้ แล้วก็มีตัวอักษรรูปตัว M นะครับ ช่วยเพิ่มความคลาสสิกแล้วก็หรูหราให้กับลุค casual ได้เป็นอย่างดีเลยครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมคิดว่าคู่นี้จะเป็นหนึ่งในคู่ที่ผมได้หยิบมาใส่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นใส่ขับรถ ใส่ไปเที่ยว หรือว่างานที่ไม่ได้เป็นทางการมากนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคู่นี้นะครับ ก็ติดตามได้ที่ Mango Mojito นะครับ สยามสแควร์ ซอยสอง ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิว การใช้งานจริงให้ดูในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ